กฎของหาดตอนตี 3เมื่อคืนผมลองเข้าไปเล่น map ชายหาด มันเป็น map ธรรมดาที่เคยเล่นกับเพื่อน หาดเงียบมาก คลื่นซัดช้าๆ ไม่มีใครอยู่เลยเซิร์ฟเวอร์ก็มีแค่ผมคนเดียว แต่บนกระดานหน้าชายหาดมีข้อความแปลกๆเขียนไว้ว่า ห้ามลงเล่นน้ำตอนตี 3ห้ามเดินลงทะเลเกิน3 9ห้ามมองจ้องลงไปในน้ำ ถ้ามีใครเรียกชื่อห้ามหันกลับไป ผมคิดว่าแค่มุกหลอนๆเลยลองเดินลงไปในน้ำ 1 9 2 9 3 9ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอก้าวที่ 4ผมรู้สึกเหมือนเท้าจมลงไปลึกกว่าปกติ คลื่นหยุดนิ่งทันที แล้วผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆจากในน้ำว่า ลงมาเถอะเรารออยู่แล้ว ผมหันหลังจะวิ่งกลับ แต่เสียงนั้นเรียกชื่อจริงของผม ชื่อจริงที่ผมไม่เคยใช้ในเกมนี้